ครบไหมเมื่อกี้แปดอ่ะ มันมีกล่องเล็กอยู่มันมีกล่องเล็กอยู่อันหนึ่งไปไหนละ
จะบอกว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
อ่า
อย่าด่ากันเนาะ
เออ
อย่าด่ากันนะ
ให้ก่อน
ถ้าใครได้ของหนูหนูก็ขอโทษไว้ก่อนเลย
ต้องอ่านจิบก่อน
อ่ะปันปัน
ทำไมอ่ะ
นี่นี่
นี่จับนี่จับที่กระดาษนี่
จับนี่
จับนี่พูดกับน้องดีๆพูดกับน้อง
จับนี่
เจน่าไปไหน
ดีๆไปเดียวไปเดียวไปเดียว
เจน่ามานี้
มาจับฉลากเร็ว
อ๋อ น้องยังเล็กน้องเบอร์อะไร
อ่ะดูอันปันก่อนอันปันได้กล่องไหน
เบอร์อะไรบอกมาแนท
ห้า
อย่าเสียงดัง
อ่ะมานี่มาเตรียมจับฉลากเลย
เบอร์ห้า
อันนี้ของใครนี่ของใคร
ของ
ใครคะ
ของโบ
อ่ะให้พี่อัง
อ่ะเอาไปถ่าย
บอกแล้วว่าอย่าได้ของโบ
ต้องรอก่อนต้องรอก่อนต้องรอก่อน รอก่อนนะ รอได้ไหม
คือ
อ่ะโบจับต่อโบจับต่อ
เรียบร้อยพี่อัง
ปันแกะปันแกะ
พี่อังเรียบร้อย
มันเด็กแกะได้ไหม
ได้
ไม่เป็นไรหรอกจับให้เขา
เฮ้ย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 รอก่อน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 เอง
เฮ้ยซันนี่อย่าเพิ่งซันนี่อย่าเพิ่ง
สาม
เอาไว้เอง เบอร์สาม
สาม
เบอร์เขา
เอ้ยของพี่แพรของพี่แพร
เบอร์สาม
เออเราได้กล่องใหญ่นะอุ้ยหนักด้วยหนักด้วย
อ่ะถ่ายรูปมาถ่ายรูป
เออ
อ่ะไม่ถ่าย
เดี๋ยวได้รวมกันอ่ะ
เออ เดี๋ยวเรามาถ่ายรวม
พี่แพร
เฮ้ย ทางนู้นแก่แล้วนู่นอะ
เขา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 
ทางนู้นแก่แล้ว
กลัวใช่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยสันจับจับสันจับจับมาสันจับ้
อ่ะจันจับจันจับโอ
อ่ะบอกบอกแม่สิเบอร์อะไร
นี่อะไรวะ
ข้างไหนลูก
แปด
แปดนี่ของพี่ออน
โหไม่ใช่ของหนูอะได้ตังค์อะ
อันนี้เลือกไซส์มาหรือเปล่า ปัญหาไม่ได้กลัวว่าจับได้ไม่ได้ แต่ถามว่าเลือกไซส์มาหรือเปล่า
แก่ดิแก่ดิ
ถามว่าเลือกอะไรอะ
ยายจับไอ้
แก่ดูดิ
ให้ให้เอ็มก็ได้เอ็มจับแทนพี่ออน
โอ้อุตส่าห์ตั้งใจ
จะให้ใครให้ใครได้ ยายหรือว่าอะไร เฮ้ยอัน
อุตส่าห์ตั้งใจอ่ะ
เดี๋ยวได้ถือเดี๋ยวถือถือถ่ายรูปก่อน อ่ะเดี๋ยวแม่แกะ
เอ อ
แนทแนทแนทขายต่อ
เจ็ด ทำไมครับทำไมครับทำไมอะ
เจ็ด
ดูเสื้อซะก่อน ดูเสื้อซะก่อน ดูดูเสื้อซะก่อน
แนทขายต่อ
ขอ ขอดูเสื้อก่อน เออ
เอาแล้วมีลุ้น
มัน มันไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน
อ๋อจับ
เออ
อุ้ยพี่อยากได้อ่ะ
อุตส่าห์บอกว่าเออ
ขายต่อ คุณสราวุธดิยายเอาบ้างหนูขายต่อ
โอ้
อุ้ยมาเดือ อุ้ยอุ้ย
สร้างสรรค์อยู่
สร้างสรรค์อยู่
อ๋อนิดนึง
ไม่เท่าปีที่แล้ว
เออ นิดนึงนิดนึง
เอาเอาจะเอา
แกะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไหมล่ะอะ ใส่อะไรใส่อะไร
อันนี้เหลือของใคร อันนี้เหลือของใคร
ปัญหาไม่ไม่ได้อยู่ที่ว่าใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหมเออ
ได้ก็
ถามว่าใส่
อ่ะหนู
ก็
ได้ไหม
จับแล้วนะหนูจับ
ก็บอกแล้วว่าพี่อย่าจับได้สิ
เหลือของใครอ่ะ พี่อ้อจับแล้วก็ตาหนู
จับแล้วแล้วของยายแล้วของ
ของ
แล้วของแม่ไปไหนแล้วอะลูก
สามอัน
เอออะ
นี่ไงนี่ไง
ใครวะ
เขาแกะ
ว้าว เออ ของลุงกล่องดีนะ
กล่องไงกล่องไง
กล่องข้างนอกก็ดีนะ เออ ดูสร้างสรรค์ดูสร้างสรรค์เรามาลุ้นกันก่อนเออเราลุ้นกันก่อน
กล่องไง กล่องไง กล่องไงโอ้ของยายเขาเป็นหม้อต้ม
เออ
เฮ้ย ข้างในใช่หม้อต้มเปล่า
เอาเอาอันนั้นอันเดียวพอ ไม่ได้มันเหมือนกัน
แกะไงอ่ะ
ไปไปไป
ยี่สิบห้ายายของหนูดีของหนู
ให้น้องเต้อันหนึ่งแบบเด็ก
โอ้ได้หม้อต้มของจริงเห็นไหม
ได้อันเดียวลูกเดี๋ยวเพื่อนไม่ได
หม้อสุกี้
โ
ก็เลยต้องแบ่ง
้
ห ก็คุ้มอยู่
เพื่อน
ได้อันเดียวได้อันเดียวคน
นะ
เออคุ้มอยู่
เดียวเดี๋ยวต้อง
เอ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ต้องให้พี่
อ อันนั้นอะไรอันนั้นของยายอยากรู้ว่าของยายคืออะไร
หักก่อน
แหวกเท่าไหร่ยังไม่ออกเลย
หัก
โอ้ย
หักเห็นไหม
พี่ออนนู่น
พร้อมละ
อันเดียว
ของพี่ออน
เอาแล้วใครได้ของพี่ออน
นู่นพี่ออนพี่ออน
พี่แพร มีคนจับแทน
แล้วใครได้พี่ออนไปอ่ะ แพ้แพ้
อ๋อ
ได้ของใคร
แล้วก็ของอ๋ออ๋อพี่อ้อ
ได้อันเดียวได้อันเดียว
พี่แนท
พี่อ้ออย่าเพิ่ง
เกือบแล้วเกือบโบซื้อ จริงเกือบ
ของใครอ่ะ
คิดอยู่
ได้ของใครมา
พี่อ้อทำยังไงพี่อ้อทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
มีเสียงด้วย
ไม่ใช่ คนนี้เขาจะรีบกลับ
เออ อ่ะลุ้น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 
รู้รู้ของลุงวุฒิอยู่
อะไรวะ
พี่อังนี่แก่เร็วไปอ่ะ พี่อังอ่ะ ฮะ
ทำไมมันเยอะจังวะเอาเจอแล้วเหรอ
น่ารักอยากได้
มันคืออะไรอ่ะ
รอต้องรอ
ได้ตุ๊กตาเต็มบ้านเลย
โอ้โหลุงลุงไปเก็บอะไรมาใส่อ่ะลุง
สร้างสรรค์ว่ะ
เออ เต็มบ้าน
สร้างสรรค์มาก
หมดหรือยัง
เยอะเกิน
โอเคยัง
ยังเนี่ย รอยายอยู่
เยอะ
แกะของยายก่อน โอ้โห
นี่ไง
ขอบคุณนะคะ
แกะยัง
ครับ
มันคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
แกะสิแกะแกะ
ยังไม่ได้แกะเลยแกะ
อันนี้ของใครคะ
ของน้องอัง อ๋อ สไปเดอร์แมน
อ๋อ ของเล่น
สไปเดอร์แมน
ทำไมยายไม่ได้ปลาร้าล่ะ ยายก็ไม่บอกนี่ว่ายายจะเอาปลาร้า
ปีนี้ ปี ปีนี้ไม่ได้เอาปลาร้ามา
พี่อ้อโชว์
ปิ๊บปิ๊บ
แล้วพี่อ้อก็บีบด้วยให้โชว์ด้วย
เขาต้องอย่างนี้จ้ะเขา
เออต้องเอาไปให้ใส่ อ่ะ อันนี้ของหนูนะ
เออเต้
ไม่ก็ให้พี่เลยนะ
ช่วยหน่อย
ให้พี่โน้ต
พี่โน้ต พี่โอใจเออ
ฮึบ
พี่โอใจ
ไม่ใส่
แล้วพี่โอก็บีบ
บอกเลขบ้านเลยเนี่ย
เอ้ย เออ บีบพีแล้วมันจะไม่ได้ร้องอย่างนี้แล้วนะแนท
มันสู้นะเว้ย
มันไม่ร้องปิ๊บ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 แล้วแล้วมันจะร้อง
รู้เลย คิดแล้ว
อะไรอ่ะ
ของยาย
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยของใครอ่ะเนี่ย
โม่โม่
เป็นหนังสือ
โอ้โหเออ
ฉันได้
เอาละซื้อเอาละพี่ออนแกะเหรอพี่ออนแกะ
เออ โอ้โอเค
หม้ออะไรนะหม้อจิ้มลูกจิ้มจุ่ม
หมอจิ้มจุ่มพร้อมมาก เอ
ดีนะเนี่ย
อ ว่าอยู่หนักๆ
มาจิ้มจุ่มอนุเข้ามาจิ้มจุ่มนี่
เออ
เออ
มาจิ้มจุ่มจริง
ไม่ใช่นี่โมจิมจุ่มนะจ๊ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
เหมือนผีเลย
สองสองห้า
เหมาะเลยอ่ะ
สองสอง
อ่ะอ่ะพยายามแม่ได้
ไม่ติดติดตรงนี้พี่ออนเท่านั้น
ได้ แม่
นี่
แม่ในรูปมันไม่เป็นแบบนี้
ยังไงก่อน
ในรูปมันไม่เป็นแบบนี้ เดี๋ยว บอกแล้วพี่อย่าหยิบของหนูได้
มันใส่ได้แค่นี้ แล้วทำไมไม่เป็นคนอื่นหยิบได้อะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพูดดิไม่ใช่
เอาใส่ดิ ใส่ดิ
นั่นไง
ใส่ใส่แล้ว